내 심장이 빠르게 뛰잖아. 점점 가까이 들리잖아.
Meanwhile.
เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่ผมพิคานะครับ Evil TV นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับอ่าแบทแมนโรมมิ่งนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาพากนะครับ เรียกพากดีไหมเรียกมาพูดดีกว่า <laughs> ก็แบทแมนโรมมิ่งนะแบทแมนโรมมิ่งมันก็อาจจะเล่นยากสำหรับใครบางคน แต่ก็อาจจะเล่นง่ายสำหรับใครบางคนเช่นกันนะครับ คือเล่นง่ายนี่คือต้นเกมนะ แต่ถ้าเกมตามนี่คือจะเล่นยากมากๆ ก็สำหรับแบทแมน roam ก็ห้าสิบห้าสิบนะ แล้วแต่ใครจะเลือก คือผมว่าเป็นคนที่ชอบเล่นตัวละครต้นเกมอยู่แล้วไง ผมก็เลยต้องแบบหยิบแบทแมนมานะ โอเคฮะจังหวะนี้ครับ ก็ต่อ skill เขาไปเรื่อยๆเนาะให้เขาแบบว่าต้องกลับบ้านนะ เพราะว่าเขาก็ต่อเลือดลิงไปเหมือนกัน ผมเชื่อว่า offlane เราต้องกลับบ้านเช่นกัน ฝั่งตรงข้ามก็ต้องกลับบ้านเหมือนกันนะครับ แต่เหมือนว่าเลนบนนะฮะ โดนคิวไปฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะแบทแมน roam มันก็แบบว่า เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยได้กัน carry แล้วก็เป็นเป็นตัวละครที่แบบ ไม่ได้ค่อยอยู่กับ carry อะครับ มันเป็นตัวละครที่ เดินโซนเดิน gank เก่งได้ก็ต่อเมื่อเวลสี่นะแบทแมน ก็เป็นตัวละครที่ดีมี damage อย่างล้นหลามเลยนะครับผม อ๋อก็โอเคครับ ก็เคลียร์ creep นะครับผม จริงๆจะรอ carry ก็ได้นะ <laughs> กลัว creep กลัว creep มันตายป้อมไงผมก็เลยเข้ามาเคลียร์ตัวหนึ่งอ่าโอเคฮะ สุดท้ายก็เดินนะแบบว่าไม่ต้องเป็นต้องอยู่กับ carry อ่ะคือแบบเราเป็นตัวละครต้นเกมอ่ะเราต้องคือต้องเดินเกมอะครับแบบว่าอย่าอยู่แต่กับเลน เราต้องแบบว่าเดินเกม ไม่ได้เหรอไม่ได้นะ ที่แบบว่าต้องอยู่แต่เลนตัวเองนะครับ เพราะว่า late game มาเนี่ย เราจะทำอะไรลำบากละนี่ฮะสุดฝั่งตรงข้ามก็แบบกล้าเข้ามาหาเรานะ เพราะว่าเราไม่มีตัวยืนเลย เราเป็นตัวละครที่บางเขาแค่ต่อ skill เราเราเราก็เจ็บแล้ว ก็ทำได้เพียงแค่โซน damage นะครับผมอือฮึแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามออกเปิดแบบนี้ก็จบช็อตนี้ผมพลาดด้วยแหละครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากเอามารอดให้เอา sprint นะครับแบบว่าเอาแบทแมนมารอดโดยเฉพาะเลยเนี่ยแบบล้วงหน้าแล้วออกได้นี่ให้เอา sprint มานะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรีด damage เลยอยากเล่นสนุกสนุกก็ให้เอา execute มานะครับ ซึ่งผมตอบโจทย์มา execute โอเคฮะหลังจากที่เราโดน first blood ไปนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยทำเกมต่อได้นะ ตอนนั้นเราเรายังไม่สี่ก็เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาโถมเราหนักมาก ตัวละครฝั่งตรงข้ามก็ไม่ธรรมดานะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ดักกลาง ไม่ก็จะลงไปล่าง แต่ผมเห็นล่างเลือดเลือดเยอะไง เป็นโลเป็นแท้งเนี่ยผมก็ไม่อยากได้ แต่ผมต้องเปิดครับ เพราะว่า เบสเราก็อยู่ ตอนนี้ผมไม่น่ารีบกด execute เลยนะครับผมผมไม่คิดว่ามันจะตายนะครับผมเพราะว่า skill สองเนี่ยเห็นแบบเห็นปรับ damage มาให้เบาลงผมก็กะ damage ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผม อ่า ช็อตนี้เราก็เดินกับ carry เดินกับ mage ฮะเดินกับ mage อะคุ้มสุดแล้ว ทำไมถึงคุ้มคุ้มก็น่าจะเห็นช็อตที่ผมฆ่าอันเลนได้ครับนั่นน่ะคุ้มสุดแล้วครับ ไม่ว่าจะไงก็นั่นแหละฮะโอเคฮะเราก็เดินต่อนะผมอยู่ในพุ่มรอ ultimate ฮะอย่าพึ่งออกจากพุ่มในเมื่อที่เราจะไม่มี ulti นะครับ เราต้องมี ulti ตอนที่เราออกจากพุ่มแล้วนะครับเพื่อที่ฝั่งตรงข้ามจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่แถวนี้ ใช่ใช่ทูเรนนี่คือห้าวกับผมมากเลยเนี่ย <laughs> คือห้าวกับผมมากอ่ะเออเห็นแบทแมน roam นี่คือไม่ได้นะดวงบาง ก็ครับผมกลับฮะเลือดแค่นี้ก็สำคัญนะแต่คือแบบจริงๆไม่ต้องกลับก็ได้นะเพราะว่าใช้ skill สองดูดเลือดแต่คือแบบว่า ผมแบบกลับเถอะเพราะว่า mana ไงไม่ใช่แค่ mana นะคือแบบผมขี้เกียจยืนอยู่เฉยๆอ่ะมันทำอะไรไม่ได้ไงก็เลยกลับดีกว่า ใช่ อ่ะแล้วก็รอ ulti ครับผมรอ ulti อือหือ ช็อตนี้ก็อย่าเพิ่งกลับก็ได้นะครับเพราะว่าเลือดเรามันยังไม่ได้ low ขนาดนั้นนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าแบทแมนบาง โอเคฮะก็ตามเก็บงานให้เพื่อนครับจริงๆที่ไม่อยากขึ้นก็เพราะว่าอยาก kill carry นี่แหละครับ โอเคช็อตนี้ก็ได้ไปหนึ่ง kill นะครับคิวเลนก็จะล้วงเราด้วยนะเนี่ย อืมฝั่งตรงข้ามเขาเล่นโถม carry เราหนักๆเลยนะเพื่อที่จะไม่ให้ carry เราเกิด ช็อตนี้ก็จะ warp ก็ได้นะแต่คือแบบว่าเลือดก็ยังไม่ low เหมือนเดิมแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าแบทแมนน่ะเป็นตัวละครที่บางมากๆคือเปราะเลยแหละคือเป็นตัวละครที่คือเปราะสุดๆช็อตนี้ฮะก็เอาไปแลกเลยครับผมอืมแลกได้ครับเพราะเพราะว่าแบตเตอแรงติดหัวไปแล้วแล้วผมก็กด execute เพื่อที่จะได้ให้อ่ามันเลือดน้อยมาถึงมากที่สุด ช็อตนี้ก็โอเคครับผมก็ roam แลกอะไรก็คุ้มนะครับแถมแลกได้สองตัวด้วยกัน โอเคก็ถือว่าดีนะครับดีดีดีก็โอเคครับผม ซึ่งเราเล่นแบทแมนเป็น execute ด้วยเนาะเราก็เข้าได้แต่ออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้า skill แบทแมน skill ออกเนี่ยมันมีแค่ ulti skill เดียวเลยนะที่เอาไว้หนีหรือกระโดดข้ามกำแพง เราทำได้ก็แค่แบบว่าเข้าไปรัวนะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นตัวโจ๊กเกอร์ด้วยอ่าผมก็อาจจะต้องใช้ step เล็กน้อยในการเข้าไปล้วงพี่โจ๊กของเรานะครับ ก็ยากนะครับผมเมื่อเขากด skill สองไปแล้วเราก็แบบว่า ลำบากใจฮะเออช็อตนี้ผมก็รอดอีกตามเคยฮะเพราะเพราะเพราะโรมมิ่งล้วนๆผมว่าฝั่งตรงข้ามมีผู้เล่นคนที่หก วะทีมผมมีผู้เล่นคนที่หกไม่ใช่ครับไม่ใช่ โอเคฮะก็ warp ฮะเลือดแค่นี้อย่าอยู่เลยดีกว่าแค่โดน skill ของอันเลนทีเดียวนี่คือผมหายเลยนะ ไม่ใช่แค่อันเลนนะตูเลนผมก็หายเหมือนกัน ตอนนี้ผมก็เดินจากพุ่มนะเดินจากบ้านจริงๆทุกคนจะจะเล่นแบทแมนรองเท้ากันซีซีคุ้มกว่านะครับแต่คือผมแบบว่าาช็อตที่ ช็อตที่ผมเล่นแบทแมน roam เนี่ยผมว่าผมชอบแบทแมน roam มากกว่า แต่ใครจะเล่นรองเท้าการซีซีได้นะ เพราะว่าช็อตที่เข้าช็อตที่ออกเนี่ย มันจะมีช็อตที่เสี่ยงตายเหมือนกัน แล้วก็รองเท้ากันซีซีเนี่ยจะสามารถใช้ให้แบทแมนสามารถรอดกลับมาได้นะครับผม โอเคก็ดีนะ ส่วนรองเท้ากันซีซีเนี่ยมันรอดยากนะ เอ้ยไม่ใช่รองเท้า sprint ขอโทษครับผู้ผิดผู้ผิดรองเท้ากันซีซีมันรอดง่าย แต่รองเท้า sprint มันรอดยากนะครับ ก็จังหวะนี้เนาะอืม แต่คือผมมองว่าฝั่งตรงข้ามอ่ารองอ่ารองเท้ากันซีซีก็ยังไม่ค่อยค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับผม อันนี้สำหรับผมเลยนะตานี้ เพราะเพราะว่าถ้าอันเลนเนี่ยมันล็อกขาเราเนี่ยคือคือเราจบเลยอ่ะ คือมันแรงมากคือแบทแมนก็บางอยู่แล้วไง คือมันล็อกขาปุ๊บผมก็จบเลย ส่วนโจ๊กเกอร์อ่ารองเท้ากันซีซีผมไม่แน่ใจว่ามันกัน slow หรือเปล่า เพราะงั้นผมก็เลยไม่ได้หยิบมานะครับ อือฮึ อืม แตก อ่า สวยพี่สวย โดนไปตะแลฮะสามวิแตก อืม ก็ยังว่านะครับ แต่ช็อตนี้ช็อตนี้ถ้ามีรองเท้ากันซีซีก็อาจจะรอดไวเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังว่าครับผม สุดท้ายก็รอดอยู่ดี <laughs> แล้วก็อันเลนฝั่งตรงข้ามนี่ก็ตายเยอะเหมือนกันนะ ก็ทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย อ่าครับผม แต่ late game นี่คือแบบว่าอาจจะลำบากสำหรับแบทแบทเลยนะผม ใครที่เล่นแบทแมน roam นี่คืออาจจะต้องคิดใหม่เลยนะสำหรับ late game ที่ปล่อยให้ถึง late นะครับ โอเคครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะถึง late หรือเปล่านะอ่า โอเค ตอนนี้เราก็หายตัวนะครับผม พยายามอ่าต่อเลือดฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดดูค้างครับเมื่อกี้ ฝั่งตรงข้ามก็เลยรอดเลยฮะถ้าผมปาเมตแรงโดนนี่คือฝั่งตรงข้ามไม่น่ารอดนะครับ ถ้าผมถ้าปาเมตแรงโดนก็อย่างว่านะครับเมตแรงนี่สำคัญนะครับ combo กับ ulti แล้วก็ skill หนึ่งนี่สุดยอดมาก ต้อง combo ชุดเดียวจริงๆนะแบทแมน ก็เป็นตัวละครที่เฟี้ยวมากเฟี้ยวเฟี้ยว เพียงแต่ไม่มี skill ออกเฉยๆถ้ามี skill ออกให้มันหน่อยนี่จะดีใจมากเลยนะครับ เออขอมี skill หนีหน่อยไม่ได้เหรอนอกจาก ulti อะไรงี้ แต่เอาแต่คือถ้าเกิดว่าขาด damage ulti ไปเนี่ยคือคือจบเลยนะ damage ulti นี่คือสำคัญเหมือนกัน โอเคครับผม ผมจะไม่ออกเปิด map นะ เพราะว่า อ่า ยังไงเหรอ เพราะว่าแบทแมนอ่ะเป็นตัว burst นะครับ คือแบทแมนเป็นตัว burst คือมันไม่ใช่ตัวละครที่คอยช่วยเพื่อนนะครับ คือแบบมันเป็นตัว burst จริงๆนะ คือมันแบบว่า damage มันจะขาดถ้าไม่มี damage จาก skill roam ซึ่งต้นเกมเราต้องเดินเกมนะครับ อย่าเพิ่งออกพวกการซีซีหรือ อ่า อะไรอะเปิด map นะครับ ให้ออกเป็นแบบว่าลูกตาไฟไปก่อนนะ เพื่อที่เราจะได้ combo ช่วงต้นเกมกลางเกมก่อน แล้วพอ late game พอซีซีมันหนาเกินไปค่อยออกทีหลัง หรือออกเปิด map ทีหลัง หรือไม่ถ้าเกิดว่าต้นเกมมันไม่ไหวเกินไปค่อยให้ออกทีหลังนะครับ แต่คือผมเลือกที่จะออกเป็น damage ไปเลยนะครับผม เพื่อที่จะได้เดินเกมไวๆ แล้วก็ผู้ความสนุกล้วนๆเลยล่ะ เล่นแบทแมน roam มันสนุกจริงๆนะทุกคนเราไปหาเล่นเล่นดูดิ โอเคช็อตนี้ผมก็ตายฟรีนะครับผม เพราะว่าแลกไม่ได้ <laughs> ปะครับมันแรงเกินไปแล้วมี skill mobility โอเคครับก็โอเคครับก็ออกจากป้อมนะเอ่อกด ulti แล้วก็รอเข้า fight ทีหลังนะครับ ก็เราต้องเข้าจังหวะสองนะครับ จังหวะที่ฝั่งตรงข้ามใช้ skill เกือบหมดแล้วหรือหมดไปแล้วนะครับผมก็รอเข้าจังหวะนั้นดีกว่านะสำหรับแบทแมน โอเคผมก็ปาแบตเตอร์แรงไปนะครับ แต่รู้สึกเหมือนว่าเขาจะ flicker หรือไม่ก็ skill ไปเนี่ยแหละ เหมือนว่าจะ skill ไม่ได้นะครับ คือแบตเตอร์แรงระเบิดไปก่อนหน้านี้แล้วผมก็ execute แล้วด้วย ก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ไม่มี skill หนีเนี่ยผมจะเข้าง่ายมากเลย แล้วก็เข้าไปแลก ก็อย่างว่านะครับก็ตายไปครับช็อตนั้นนะครับผมก็โอเคไม่เป็นไรฮะ แล้วก็รอ team fight ใหม่นะครับ รอเข้าใหม่ คือผมเห็นโจ๊กเกอร์อยู่เลนล่างไงผมก็คิดจะรอดักโจ๊กเกอร์ทีเดียวเลยช็อตนี้ก็ได้นะครับ ก็คือผมอ่านเกมได้เฉียบขาดมากที่โจ๊กเกอร์จะมาเลนนี้ป่าแล้วผมเห็นว่ามันโผล่ map ตรงนี้ผมคิดว่ามันต้องมาเคลียร์ creep แน่เลย ก็เลยแบบว่าเข้ามาดักโจ๊กเกอร์แล้วฆ่าเลยนะครับ โอเคฮะก็อย่างนี้นะผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมรอแบบว่าใจเย็นๆแล้วก็ รอแบบว่ารอรู้แล้วรอมี ulti แล้วค่อยเข้าทีหลังนะครับ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนบอกว่า เอ้ยทำไมแบทแมนไม่เข้าเลยวะ เอ้ยแบทแมนรออะไรวะอย่าไปฟังเพื่อนนะครับ ถ้าเราไม่มี ulti นะครับ <laughs> รอมี ulti ก่อนนะ ถึงจะเข้าได้นะครับผม อ่าต้องมี ulti ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้า fight ได้ แต่บางทีเราก็สามารถเข้า fight โดยที่ไม่ต้องมี ulti ก็ได้นะครับ อ่า ก็ได้อยู่นะ ก็แบบ อืม ก็อย่างนั้นแหละ โอเคครับผมก็นี่ฮะโดนล้วงฮะ โดนล้วงโดยคิวเลนคือแบบว่าเราบวก fight นานเกินไปจนคิวเลนเข้ามาหาเราได้นะครับ เราเลยตายลงไปนะครับผม ก็ ก็แย่เลยนะครับ เพราะว่ามันแย่มากเพราะผมกด ulti ไม่ทันเลยนะ คือ ulti มันจะ delay หนึ่งจุดห้า วินะครับ ก่อนที่จะหายตัว ก็โอเคครับก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของ ulti แบทแมนเลยนะฮะ มันไม่ได้หายตัวแบบวูบฟับเหมือนวูคองหรือคิวเลนนะครับ แต่ก็คือ หายตัวนานกว่าก็นั่นเอง โอเคฮะ ก็เคลียร์เลนนะฮะ พยายามอ่าเดินหลบๆซ่อนๆหน่อยนะครับ เข้าจังหวะฉับฉวย แบทแมนต้องทำอย่างนั้นจริงๆนะ แบบว่ามันเป็นตัวละครที่ <laughs> อ่าต้องพึ่งเหลี่ยม ซิกนิดนึงนะครับ แบบว่ามันแบบ ฟดฟาดไม่ได้นะ มันไม่ใช่แบบซูเปอร์แมน โอเคฮะ ก็ผมจะรอเคลียร์ creep ทำ wave ก่อนนะครับ แต่ผมพลาดด้วยแหละครับ ผมน่าจะไปจากที่นี่ก่อนนะครับ นี่ก็อย่างว่านะ ถ้ามีรองเท้ากันซีซีก็เหมือนจะรอดอยู่นะครับ แต่เหมือนว่าจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าอันเลนเนี่ยใช่ว่าเรามันใช่ว่าอันเลนเราเนี่ยมันจะไม่แรงนะครับ มันแรงมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นเราก็ตายดีกว่า <laughs> แล้วแต่นะ แล้วแต่ใครจะมารอดก็ได้นะ ผมไม่ได้ว่าอะไร โอเคฮะ ช็อตนี้ทำเกมคืนนะ ผมเห็นเขาเอาติไปแล้ว แก้แค้นนะผมแก้แค้น อืมแตก อืม แล้วก็กด skill เพื่อตอบรับความรู้สึกเจ็บใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ โอเคฮะ ก็เดินสำรวจต่อไปครับผมรอตีฮะ คือถ้าเกิดว่าใกล้กลางเกมหรือ late game แล้วเนี่ยแบทแมนจะเอาติ cooldown ไวมากๆเลยนะครับราวๆอยู่ที่สิบวินะฮะถ้าถ้ามี buff blue ด้วยนี่คือแปดวิเลยนะครับผมก็คือแหม cooldown นี่คือดีมากๆ อยากให้ต้นเกม cooldown เป็นแบบนี้ยังเลย <laughs> อ๋อมันจะโกงเกินไปใช่ไหมมันจะโกงเกินไป โอ้ให้มันโกงบ้างเถอะจะ skill อะไรอย่างงี้ โอเคฮะ ก็ช็อตนี้ก็บาปาไปต้นแรงไม่โดนแล้วคือถอยเลยนะครับผม <laughs> ใช่ปาไปต้นแรงไม่โดนแล้วก็ถอยเลยนะอ่าก็คือเราอยู่ไม่ได้แล้วโจ๊กเกอร์เหมือนจะแค้นเราด้วยแหละดูจากสภาพแล้วเนี่ย <laughs> ไปเอาเขาเยอะเกินไปนะครับโอ้เขาแค้นเราแหละเออดูดูจากสภาพแล้วเนี่ย <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็หัวร้อนนะเออผมก็ทำ wave ช็อตนี้ไปบวกหนึ่งหนึ่งกับ กับอ่าโจ๊กเกอร์ครับผมน่าจะรอให้โจ๊กเกอร์ skill สองเสร็จนะอือฮึ คือเมื่อกี้ผมเห็นเขากด skill สองไปแล้วแล้วผมก็กระโดดพอดีเลยผมแบบผมพลาดเลยช็อตนี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าแบทแมนนั้นแพ้ทางโจ๊กเกอร์อย่างมากมหาศาลเลยนะครับต่อให้โจ๊กเกอร์เขาไม่ออกเขาไม่ออกน้ำแข็งเราก็แพ้อยู่ดีนะครับอ่ะน้ำแข็งแบทแมนก็แพ้น้ำแข็งเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าอ่ามีคนแบบว่าทีมฝั่งตรงข้ามกด Arctic Orb แล้วแบทแมนกระโดดเข้าไปเนี่ย damage จะขาดอย่างมากมหาศาลเลยนะครับและ Arctic Orb เนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มเกราะช็อตนี้ผมหิวว่าฟ้าได้แหละครับผมก็เลยโดนโจ๊กเกอร์เข้าไปล้วงแตกเลยนะครับ อ่า ช็อตนี้ก็เป็นช็อตพลาดเล็กๆน้อยๆไม่เล็กน้อยๆหรอกคือเยอะเลยแหละมันเป็นช็อตพลาดที่ไม่ควรพลาดนะครับแต่ก็พลาดไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดเราว่าเรารู้ว่าตัวเองพลาดแล้วเราสามารถทำเกมกลับคืนมาได้นี่เราก็รีบทำซะนะครับก่อนที่เราจะเสียเปรียบไปมากกว่านี้ ก็โอเคครับ ก็ใจเย็นนะครับใจเย็นผมก็เคลียร์ creep lane นะฮะผมดู minimap ตลอดนะก่อนที่เคลียร์ creep lane หรือเราต้องดู minimap ตลอดนะครับว่าฝั่งตรงข้ามจะมาเอาเราไหม ช็อตนี้ผมรู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะมาเอาผมผมก็เลยแบบว่าไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้นแล้วรอที่จะให้เขาเปิด map ช็อตนี้ผมก็หนีรอดได้นะหนีรอดเพราะว่าเพื่อนเข้ามาซ้อนพอดี ก็โอเคฮะก็รอ ulti อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปแบบนั้นคือโจ๊กเกอร์เราเห็นแน่ๆหมายถึงว่าโจ๊กเกอร์จะเห็นเราแน่ๆครับแล้วก็บวกกับว่าโจ๊กเกอร์มี skill สองด้วยอ่าช็อตนี้ก็อ่าดักคิวอันเลนนะครับผมไอคิวเลนพูดผิดครับช่วงนี้ เป็นไรไม่รู้พูดผิดบ่อยๆ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับ โอเคฮะช็อตนี้ผมก็ ฆ่าไม่ได้นะครับต้องเสียก็เกิด โอเคฮะแต่สุดท้ายลิงก็มาเก็บงานนะครับอืม โอเคครับก็ดูดเลือดนะครับผมแล้วก็ warp ฮะแบทแมน mana สำคัญนะครับ <laughs> ก็เป็นตัวละครที่ mana สำคัญเช่นกันนะครับเพราะว่า เราใช้ mana เยอะนะครับแล้วแล้วแต่ใครจะกลับแล้วแต่ใครไม่อยากกลับก็ได้นะบวกโดยที่มี mana แค่นี้ก็ได้นะแต่ผมก็ อยากเล่นอยู่ฮะ พยายามที่อยากจะจบเกมให้เร็วที่สุดเลย ก็เลยไม่ได้ warp แล้วไปรี mana นะครับ ผมอยากที่จะจบเกมเพื่อที่ late game เราจะได้ไม่ทรมานนะครับ จริงๆแบทแมนเนี่ย late game มันเล่นไม่ได้เลยนะ คือถ้าเล่นได้ก็อาจจะอ่อนบางเล็กน้อยอ่ะช็อตนี้ผมไม่กล้าเข้าไปเอา roam นะครับ ผมกลัวว่า roam จะมี skill ผลักแล้วแล้วโจ๊กเกอร์ที่กลับบ้านไปอ่า ไปเติมเลือดจะเข้ามา kill เราได้ โอเคครับผมก็เหมือนเดิมฮะก็เคลียร์ creep กับเพื่อนไปก่อนนะครับ แล้วก็รอหายตัวนะครับผมช็อตนี้โจ๊กเกอร์ก็จะดักเราเหมือนเดิมฮะแต่ผมกล้าที่จะเข้าฮะเพราะมีเพื่อนเข้ามาช่วยด้วยอ่าช็อตนี้เราก็เดินบนๆไปก่อนนะ เล่นจังหวะฉาบฉวย นี่นะครับผม late game รองเท้า sprint มันจะสำคัญเล็กน้อยก็ต่อเมื่อที่เราจะได้เข้า fight ได้ดีมีมีประสิทธิภาพนะครับช็อตนี้เราก็ใจเย็นนะฮะใจเย็นใจเย็น ผมเชื่อว่าเพื่อนคิวได้นะครับ จริงๆอ่าการฆ่าช่วง late game เนี่ยมันไม่สำคัญแล้วนะ มันสำคัญที่ว่าอ่าเราสามารถจบเกมได้ได้เร็วหรือเปล่า หรือจะสามารถที่จะอ่าคิดแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามสามารถพลาดไปได้ช็อตนี้ผมก็เหมือนเดิมฮะอืม ตาย แต่ผมก็ปาไปตะแลงโดน แล้วก็ได้เลือดคืนด้วย แล้วก็ตายเหมือนเดิมครับผม แต่ก็แลกได้เนาะช็อตนี้ก็น่าจะเป็นช็อตที่ผมพลาดด้วยแหละครับ ผมไม่น่ารีบเปิด ulti เลยนะ แล้วโดน Dark stun ด้วย แถมฝั่งตรงข้ามก็สามารถที่จะลัด Dark ผมก็ตายได้นะเนี่ย แต่เหมือนว่าคิวเลนเขาจะไม่ล้วงผมนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยมีโอกาสที่จะไปเอาอ่า carry ฝั่งตรงข้ามได้ นี่นะรองเท้า sprint สามารถวิ่งไวได้นะครับ วิ่งไวแล้วแบบเข้าไปจังหวะฉาบฉวยได้ดี ช็อตนี้ผมก็ต้องแบบว่าเตรียมรับมือแล้วล่ะ ผมปาเพชรแรงไม่โดนเลยครับ ถ้าปาเพชรแรงโดนนี่คือคิวเลนน่าจะตายนะครับ ก็รีบปาไปนิดนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าผมเชื่อว่าตานี้อ่าผมที่เล่นแบทแมนเนี่ยต้องเอาคืนให้ได้นะครับผม อ่า ตอนนี้ก็จังหวะที่เราบอกว่าจังหวะฉาบฉวยอย่าเพิ่งเข้าไปนะ ให้ฝั่งตรงข้าม skill ให้หมดก่อน ก็อย่างว่านะครับ ให้ฝั่งตรงข้าม skill ให้หมดก่อน เห็นป่ะพอฝั่งตรงข้ามเข้า skill หมดปุ๊บเนี่ยเราเข้าจังหวะที่เป็นจังหวะสองของ assassin เนี่ยแบทแมนจะมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ ก็โอเคเนาะช็อตนี้ผมก็ดักฮะ ดักคิวเลนนะ ผมเชื่อว่าคิวเลนต้องมาทำไมถึงคิดว่าคิวเลนต้องมาเหรอ ปกติฝั่งตรงข้ามเนี่ย เวลาเขาฆ่าอะไรเราได้เสร็จเนี่ยเขาจะเอา buff ของเราไว้ <laughs> ช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่ ulti วืดนะครับ ulti ว่าวฮะ รีบกด ulti ไปหน่อยฮะ <coughs> ทำให้เสียไปเลยฮะ เสีย kill นี้ไปเลยครับผม โอ้เป็นช็อตที่ผมพลาดนะครับ ช่วงนี้น่าจะเบลอร์ <laughs> อ๋อเล่นแบบเบลอไงก็เล่นไม่เก่งนะต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เราแบบว่า รอก่อนเพราะว่า skill ไม่ไม่ใช่เพราะว่าการ kill มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ช่วง late game ถ้ามันจะสำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นสำคัญที่ teamfight แต่ถ้าเกิดว่าสำคัญที่สุดก็น่าจะเป็น อ่า kill หนึ่งได้แล้วเราไม่ตายก็โอเคครับผม ก็เพื่อที่จะได้ fight แบบห้าต่อสี่นะครับ ช็อตนี้ก็โอเคฮะทำ wave บ้างหายตัวเข้าพุ่ม อ่าเช็คพุ่มให้เพื่อนเดินมาแต่ก็อย่าแหลมเกินไปนะอ่าไม่งั้นเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามจะสามารถที่จะฆ่าเราได้ ช็อตนี้อันเลนมาครับผม คิวเลนครับไม่ใช่อันเลนโทษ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 ผิดผิด <laughs> ช็อตนี้เราต้องออกนะเพราะว่าเราเสียเคียวไปแล้ว ช็อตนี้เราต้องออกครับเราไม่สามารถบวก fight ได้โดยที่เลือดน้อยๆคือยังไงก็ตามแต่คือถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าแบทแมนเลือดน้อยนี่ต้องให้ออกจริงๆนะ อันนี้ผมรีบรีบรีบซื้อเกินไปนะ อันนี้ผมรีบซื้อเกินไปน่าจะโลกด้วยแหละ <laughs> น่าจะโลกเพราะว่ากลัวว่าคิวเลนมันจะมาตอนไหนเนี่ยสิ อืมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าอ่าฝั่งตรงข้ามเขาโดนสามทางแถมคลิปแล้วก็ดันไว้สู่เหมือนกัน โอเคครับผมก็รอจังหวะฉาบฉวยเหมือนเดิม อ่ะดูนะครับผม late game late game แบทแมนจะสู้ยากมากๆเลยนะครับเห็นไหม คือ late game เนี่ยเขาจะอ่า มีแข็งนะครับบวกกับว่า damage เราก็จะเริ่มไม่ค่อยมีแล้วด้วยเห็นไหม คือ damage เรามันก็มีแหละแต่คือมันไม่ได้แรงแบบ แรงแรงแล้วอะคือ damage เหมือนมันว่ามันจะตันแค่ช่วงกลางเกม แต่ก็ใช่ว่าแบทแมนจะไม่แรงเลยนะครับมันก็แรงนะครับ ตัวละครต้นเกมกลางเกมมันเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ คือตัวละครต้นเกมเนี่ยเป็นตัวละครที่เอ่อต้องแบบเป็นตัวละครที่ต้องการอ่าต้นเกมอย่างมากก็คือเกมนำโคตรๆแล้วก็ต้องเล่นให้ได้นะครับผมอ่าแล้วก็คือ damage เขาจะแรงช่วงต้นเกมแล้ว damage เขาก็จะไปตันช่วงนั้นก็คือ ทั้งเกมเนี่ยคือ late game เนี่ย damage เขาจะไม่เพิ่มแล้ว โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับก็ต้องก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับและหวังว่าจะคงติดตามกันต่อไปและทุกการกดหัวใจขอบคุณมากๆเลยนะครับผม บ๊ายบาย